내가 너무 진지해 보여도 웃지마. 누가 봐도 완벽한 노래는 아니지만 많이 연습한
โอ้ยเสือครับผม เป็นเสือนะรอบนี้ เออสวย แถวแรกมา เอออุ้ยเหลือแถวแรกแล้วน้อง แถวแรกมา
I wonder if you know how they live in Tokyo. If you
เอาละครับผมก่อนอื่นเลยก็ขอกราบสวีดัสสวัสดีมิตรรักนักเสี่ยงดวงกันทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผมเฮียแฟร์เจ้าเก้าเวลาเดิมกับเกมตุ๊กตาคีบนะครับผมสำหรับพี่คนไหนที่กำลังมองหาเว็บไซต์สายหวยมวยบาร์สล็อตคาสิโนออนไลน์ที่สามารถจับจ่ายใช้สอยได้ภายในเว็บไซต์เดียว กดลิงก์ปักหมุดด้านล่างสะดวกรวดเร็วปลอดภัยบริการดีแอดมินเราตอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นทานข้าวทานน้ำทานยาหรือว่าจะไปขี้ <laughs> ไม่ใช่นะครับผมนะสำหรับพี่คนไหนที่สนใจก็คลิกลิงก์ด้านล่างโปรไฟล์ได้ละกันนะครับ ก็สำหรับใครที่ไม่อยากจะพลาดกิจกรรมดีๆนะผมนะบอกกันทุกไลฟ์บอกกันทุกคลิปนะผมนะกดขอเข้ากลุ่มโอ้ยมาเลยหรือเปล่ายังไงดีรางวัลก็เตอ นะครับผมกดขอกลุ่มมากดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับผมเพื่อไม่พลาดข่าวสารกิจกรรมใหม่ๆแล้วก็คลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางเฮียแฟนนะครับผม วันนี้มากับงบ ห้าพัน มาดูกันว่าเราจะจบกันที่เท่าไหร่นะผมกับเกมตุ๊กตาตู้นะ เกมนี้ผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันนี่ก็ครั้งแรกนะผมนะอาจจะงงๆแบบงมน้ำใต้มหาสมุทรสงครามที่อะไรก็ดูกันเป็นเพื่อนหน่อยแล้วกัน <laughs> นะใครยังไม่เคยลองก็ลองได้นะผมนะเกมใหม่ๆเกมแปลกๆภายใน ค่าย pg นะผมนะก็มีโอ้ยมาหรือเปล่า scatter สามตัว จัดกันไปเลยสิบหมุนเลยสามตัวเองนะไม่ยากนะผม ถ้าเป็นเกมอื่นจะสี่ตัวนะผม ถ้าเป็นเกมฟีนิกซ์นี่ห้าไข่เลยนะเฮียมึงบ้าเปล่า สามตัวก็จะตายละ อ่าสวยผมได้สิงโตได้หมูได้กระต่าย อ่าสวย มามาไอ้พา <laughs> อ่า สวยผม เอออุ้ยอ๋อเปลี่ยนเป็นไว้ผมตามตู้แล้วสวย จัดไปอุ้ยหกพันห้าอุ้ย เอาเรื่องนะ ทำเป็นเล่นไปนะผมเออสวย รางวัลก้อนโต เท่าไร หกร้อยนะผม อ่าสวย ห้าหมุนท้ายผม โอ้ยเกมมันน่ารักดีนะทุกคน เออแต่รำคาญเสียงมันหน่อยเหี้ย ไป อ่ามา หมุนท้ายผม อ่าโอเค ได้ไหลอยู่รางวัลก้อนโต โอเคแปดร้อยสี่สิบผม มาช็อตใหญ่ช็อตหนึ่งนะ แล้วก็เงียบไปเลยโอ้โหเหี้ยหนักเลย อ่าสวย มาเลยครับน้อง โอ้ยยังไงดีคลิปตุ๊กตาฟรี โอเคเพนกวินนะผมสวยอุ้ยเป็นวายเลยนะทีนี้ อ๋ออุ้ยมี respin ด้วยครับผม สวยจัดยังไงดีอุ้ย อ่าอุ้ยเต็มกระดานแล้วครับผมจังหวะนี้ อุ้ยเอาเรื่องนะ อุ้ยคูณด้วยเหรอ อุ้ย เท่าไหร่ครับผม โอ้โห ไหลเลยไหลดินี่โอ้โหไหลดูมันไหลดิ เฮีย เอาสุดเกินซุปเปอร์ จัดไปผม สี่พันเก้าร้อย นะเอ้ย บ้าบอนะ ห้าพันหนึ่งร้อย ครับผม สำหรับการจ่ายนอกของเราอ่ามาสวย คิดให้กูอีกสักช็อตไปน้อง อุ้ย scatter มาหรือเปล่ายังไง โอเคไม่มานะผมเอ้ยเอ้ยมีสิทธิ์ ยังไงโอ้ยสวยผมโอเค อีกสิบหมุนของเรานะอุ้ย ไม่น่าเกลียดนะเกมนี้นะค่อนข้างน่าสนใจนะผม ใครอยากลองก็สามารถมาลองกันได้นะผม จัดไปคีบสามตัวมาเออตรงนี้เป็นเสือเป็นเพนกวินแล้วก็เป็นหนูนะผม เต็มกระดานก่อนเลยละกันอุ้ย เอาเรื่องนะ แปดร้อยผมประกบมันกากจังเลย สิงโตน่าจะแพงสุดหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ อ่าสวยผม อ่าสามร้อยหกสิบ อีกแปดหมุน โอ้ยสิงโตมาจริงด้วยวะ โอ้ย ยังไงดีล่ะครับช็อตนี้อุ้ย สิงโตมาด้วยหมูด้วยนะผม น่าจะได้อยู่นะช็อตนี้นะ รางวัลเมกะ สองพันสี่ครับผม โอเค รู้เรื่องนะครับผม อีกหกหมุนจัดไป อ่าสวย ไม่ต้องเก็บคูณเก็บอะไรนะผม น่าจะรอมันไหลอย่างเดียวนะ อ่ะสี่หมุนท้ายผม เบาอยู่ สี่ร้อยเจ็ดสิบ เออมาโอ้โหแถวสี่ไม่มีนะ อ่าหมุนท้ายผม โอเค ได้มาเท่าไหร่ครับรอบนี้ ห้าพันสาม ก็ไม่แย่นะ กับเกมกุยกุย <laughs> เกมโง่ๆ เริ่มเจ็บคอแล้วกูไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะไปผมเปิดหมุนแบบปรับเบ็ดเพิ่มหน่อยแล้วกัน ร้อยแปด ป่ะ อ่ะ โอ้ย อะไรดีโอ้ยเสือครับผม เป็นเสือนะรอบนี้เออสวย แถวแรกมา เอออุ้ยเหลือแถวแรกแล้วน้อง แถวแรกมาเออสวยอุ้ยเฮ้ยเต็มกระดานมานี่ โอ้ย โอ้ย หมื่นกว่าครับผม เหี้ยยังสุด โอ้ย เอาเรื่องนะผม รางวัลซุปเปอร์เลยนะ หมื่นหกร้อยครับผมเอ้ย เอาเรื่องว่ะ เกมแปลกๆนะผมลองหาเล่นดูก็ได้นะผมนะไปผมเปิด auto ไป อ่ะ โอ้ยมาอีกแล้วผม ยังไงดีอะไรดีเสืออีกแล้วครับผมโอ้ยมาหน่อยน้องกูถ้ามาสิงโตนี่ผมว่าน่าจะเดือดกว่านี้นะอ่าโอเคเสือ โอเค โอเคน้องแถวสี่มา เออแถวสี่มาหน่อย เอออุ้ยมาแล้วผม ยังไงดี ช็อตนี้ สี่พันหกครับผมไม่ได้เต็มเหมือนแบบรอบเมื่อกี้นะ อุ้ย แจ่มเลยอ่ะ ตอนนี้เราปาไปสี่หมื่นแล้วนะครับผม มาเดี๋ยวขอ ดันให้ห้าหมื่นแล้วกันนะเดี๋ยวค่อยพอนะผม เอ้ยจะมาขี้ไม่บ่อยอยู่นะเออน่าสนใจนะผมเกมนี้นะ โอเคสิงโตน่าจะแพงสุดจริงๆด้วยนะ อ่าอุ้ยมาอีกแล้วผมสิงโตอุ้ยยูนิคอร์นนะผม ยูนิคอร์นแพงปะวะอุ้ยยูนิคอร์นเป็นวายเหรอ อ๋อยูนิคอร์นเป็นวายนะผม อ่าสองพันเจ็ดนะผมไม่เป็นไร อุ้ยแต่มาคีบให้ไวอยู่นะ มีสิทธิ์ถึงห้าหมื่นนะผม อ้าวสวย มาหน่อยน้องอีกสักช็อตเอออุ้ยมาจริงครับผม โอ้ยูนิคอร์นอีกแล้วว่ะเป็นวายนะ โอเค เท่าไหร่ครับผม แต่มีสิงโตมาแจมด้วยนิดหน่อยนะ น่าจะเยอะอยู่สามสองโอเคได้อยู่นะ ไป อีกห้าพันอีกห้าพันโอ้ยมาเลยหรือเปล่า scatter มา จัดเลยละกันสวยครับผมโอ้ย scatter วันนี้ปาไปสามรอบแล้วนะครับผม ไม่ได้แย่นะ ขอสิงโตหน่อยมาโอ้โหไม่มีสิงโตนะ อ่าเสือกบได้อยู่อุ้ยสวย โอเครางวัลเมกา สี่พันสี่นะผม แต่กบมาดีนะเพราะว่าผมมันเห็นมันเข้าบ่อยนะเห็นปะ กบมามาบ่อยนะผม เสียงเพลงแม่งกวนตีนนี่หน่อย ไปอีกแปดหมุนสุดท้ายผมนะห้าหมื่นแล้วเราพอดีกว่านะผม ที่เหลือถือว่าแบบเป็นส่วนเกินมาไม่เป็นไร โอเค โอ้โหสิงโตเฮียน่าเสียดายจัดเลย มาห้าหมุนแล้วผม เริ่มนิ่งแล้วนะผมว่า มาสามหมุนท้ายผม อ่ะโอเคสวย พันแปดนะผม สองหมุนท้าย อุ้ยสิงโตเต็มกระดานครับผมอุ้ยสวย เท่าไหร่ดี หูย super mega โอเคผมอุ้ยรางวัลซุปเปอร์โอ้โหยแล้วเสือมาเด่นด้วยนะทุกคน สวยหมื่นนะผมอืม โอ้ยหกหมื่นห้าแล้วผม โอเค เท่าไหร่ครับผม สามพันไหม โอ้ยสิงโตแม่งมาสวยจัดเลย อ่ะโอเคผมจบกันไปที่เท่าไหร่ สองหมื่นสองครับผมเกมตุ๊กตานะสามารถไปลองกันได้นะผมว่าเอาเป็นว่าวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะผมนะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะผมนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ